ההחלטה שהעברתי בקבינט פה אחד היא זאת: אם חמאס לא יחזיר את חטופינו עד שבת בצהריים, הפסקת האש תיפסק וצה"ל יחזור ללחימה עצימה עד להכרעה סופית של החמאס. של 4 שעות בקבינט המדיני-ביטחוני.
แถลงการแข็งกร้าวของเบน จามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลระบุว่าข้อตกลงหยุดยิงจะสิ้นสุดลง
כולנו הבענו תרעומת מהמצב המזעזע של שלושת חטופינו
ทันที
ששוחררו בשבת האחרונה.
ถ้ากลุ่มฮามาสไม่ปล่อยตัวประกันภายในช่วงเที่ยงวันเสาร์
כולנו גם בירכנו.
กองทัพอิสราเอลจะกลับมาเปิดฉากสู้รบจนกว่าจะสามารถคว้าชัยชนะได้อย่างเบ็ดเสร็จ หลังจากกลุ่มฮามาสประกาศเลื่อนการปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอลชุดที่ 6 ออกไป ให้เหตุผลว่าอิสราเอลละเมิดข้อตกลงหยุดยิงในหลายประเด็นตลอด 3 สัปดาห์ที่ผ่านมานับตั้งแต่ข้อตกลงหยุดยิงมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 19 มกราคมนะครับ แต่กลุ่มฮามาสก็ยังย้ำถึงความมุ่งมั่นในการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงของทั้งสองฝ่ายและระบุว่าอิสราเอลจะต้องรับผิดชอบต่อความยุ่งยากหรือความล่าช้าที่เกิดขึ้น ผู้นำอิสราเอลได้หารือร่วมกับคณะรัฐมนตรีด้านการเมืองและความมั่นคงเป็นเวลา 4 ชั่วโมงซึ่งทุกคนแสดงความไม่พอใจต่อสภาพของตัวประกัน 3 คนที่ได้รับการปล่อยตัวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ นอกจากนี้ที่ประชุมก็ยังขานรับกับวิสัยทัศน์ปฏิวัติอนาคตของกาซาของผู้นำสหรัฐในการเปลี่ยนโฉมให้กาซากลายเป็นริเวียร่าแห่งตะวันออกกลางด้วย พอได้ยินท่าทีของผู้นำอิสราเอลชาวอิสราเอลในกรุงเทลอาวีฟบางส่วนก็ออกมารวมตัวประท้วงต่อต้านการล้มข้อตกลงหยุดยิงและเรียกร้องให้รัฐบาลอิสราเอลช่วยเหลือตัวประกันออกมาจากกาซาอย่างเร่งด่วนด้วยนะครับทั่วโลก ยังจับตามอง
And if you'd like to say a few words, and thank you very much.
การหารือ กันระหว่าง ผู้นำสหรัฐกับผู้นำจอร์แดนที่ทำเนียบขาวด้วยเนื่องจากทั้งสองคนก็หยิบประเด็นเกี่ยวกับชะตากรรมของชาวปาเลสไตน์มาหารือกันครับ
A few words, and thank you very much.
Mr. President, thank you very much for having us in so short after.
โดนัลด์ ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐต้อนรับสมเด็จพระราชาธิบดีอับดุลลาที่2แห่งจอร์แดนและร่วมหารือกันถึงอนาคตของกาซาหลังจากความขัดแย้งในครั้งนี้สิ้นสุดลง ผู้นำสหรัฐย้ำจุดยืนในการเข้าไปครอบครองกาซาเพื่อพัฒนาพื้นที่และกดดันให้จอร์แดนรับชาวปาเลสไตน์ในกาซาเข้าไปพักพิงในอนาคตนะครับ แม้ว่าสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งจอร์แดน จะทรงมีจุดยืนคัดค้านการโยกย้ายถิ่นฐานและการเนรเทศชาวปาเลสไตน์ในกาซาอย่างหนักแน่นมาโดยตลอดก็ตาม
Mr. President, how do you know that the Palestinians don't want to leave their land? Some people say this is ethnic cleansing. You won't be able to force them to leave their land. They stay in there.
We're moving them to a beautiful location where they have new homes, where they can live safely, where they'll have doctors and medical and all of those things.
But they don't want to leave, sir.
And I think it's going to be great. Yeah, any questions, please?
King Abdullah, what do you think about the U.S. taking over the Gaza Strip? Do you want to see the U.S.
Own the Gaza Strip?
Well, I think, as I said earlier, the president is looking at Egypt coming to present their plan. As I said, we will be in Saudi Arabia to discuss how we can work with the president and with the United States. So I think let's wait until the Egyptians can come and present it to the president and not get ahead of ourselves.
สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งจอร์แดนเสนอรับเด็กที่ป่วย 2,000 คนจากกาซาเข้ามารักษา ซึ่งผู้นำสหรัฐก็สนับสนุนและชื่นชมข้อเสนอดังกล่าวนะครับ ปัจจุบันจอร์แดนรองรับผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์กว่า 2 ล้านคนจากประชากร 11 ล้านคน สถานะและจำนวนผู้ลี้ภัยเหล่านี้ทำให้ผู้นำจอร์แดนวิตกมาเป็นเวลานานครับ ขณะที่ผลการสำรวจความคิดเห็นของ Reuters Ipsos วันที่ 7-9 กุมภาพันธ์ระบุว่า74%ของผู้ตอบแบบสอบถามชาวอเมริกันไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของผู้นำสหรัฐนะครับ ก่อนหน้านี้ผู้นำสหรัฐขู่จะตัดเงินช่วยเหลือปีละหลายพันล้านดอลลาร์ให้จอร์แดนและอียิปต์ถ้าทั้งสองประเทศยังไม่ยอมเปิดทางให้ชาวปาเลสไตน์เข้าไปอาศัย มาดูงบประมาณที่ทั้งสองประเทศได้กันบ้างนะครับ แต่ละปีเนี่ยทั้งสองประเทศได้รับความช่วยเหลือทางทหารจากสหรัฐมากที่สุดครับทำให้สหรัฐมีอำนาจต่อรองในการบีบบังคับให้ทั้งสองประเทศยอมทำตาม เมื่อปี 2022 สหรัฐได้ลงนามกับจอร์แดนมอบเงินช่วยเหลือปีละ 1,000 ล้านดอลลาร์ ปีงบประมาณ 2023 จอร์แดนได้รับความช่วยเหลือ 1,700 ล้านดอลลาร์ในหลายมิติด้วยกันนะครับ ส่วนเงินช่วยเหลือของอียิปต์ในปีงบประมาณ 2023 กว่า 1,400 ล้านดอลลาร์ มากกว่าครึ่งหนึ่งของเงินช่วยเหลือก้อนนี้เป็นเงินช่วยเหลือด้านการทหารครับ ด้านเลขาธิการใหญ่สันนิบาตอาหรับออกแถลงการปฏิเสธข้อเสนอของผู้นำสหรัฐให้เหตุผลว่าการโยกย้ายชาวปาเลสไตน์ออกจากถิ่นฐานเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ โลกอาหรับต่อสู้กับแนวคิดนี้มานานกว่า100 ปีและไม่มีวันยอมจำนนอย่างเด็ดขาดเนื่องจากโลกอาหรับไม่ได้พ่ายแพ้ทางการเมืองทางการทหารหรือทางวัฒนธรรม
لا، توجهاته أنا شايفها، لكن عقله وتفكيره ما أقدرش أقول لك هو بيفكر في أخذ الشرق الأوسط إلى إيه. لكن من وجهة نظري أنا شايف أنه إذا مضى الرئيس ترامب بهذا الأسلوب في الضغط على الغزاويين وعلى العالم العربي وعلى المصريين والأردنيين والسعوديين وكل هذه القوى ذات التأثير في هذه المنطقة، أتصور أنه وبدلا من حل القضية الفلسطينية حلا عادلا يقوم على الدولتين، أتصور أنه بيقود الشرق الأوسط إلى دورة جديدة من الخلاف الشديد بين العرب وإسرائيل.
ท่ามกลางความพยายามในการเปิดทางให้ประชาชนเดินทางกลับไปถิ่นฐานทางตอนเหนือของกาซาสงครามตลอด 16 เดือนที่ผ่านมาได้สร้างความเสียหายให้อาคารบ้านเรือนจนราบเป็นหน้ากลองอย่างในภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับการฟื้นฟูพื้นที่ทั่วกาซาจึงกลายเป็นโจทย์ใหญ่ครับเนื่องจากต้องใช้เวลาและเงินจำนวนมหาศาลคุณธรณินทร์เทพวงศ์ประเมินตัวเลขที่น่าสนใจในการฟื้นฟูพื้นที่แห่งนี้ครับ
ชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา ยกขบวนเดินเท้า ขับรถ และขนข้าวของมุ่งหน้าสู่ถิ่นฐานเดิมของตนเอง หลังจากต้องหลบเลี่ยงอันตรายจากสงครามที่กองทัพอิสราเอลบุกโจมตีเพื่อสกัดกลุ่มฮามาสจากการเปิดฉากครั้งแรกเมื่อวันที่ 7 ตุลาคม ปี 2023 แต่สภาพที่ได้เห็นทำให้พวกเขามีคำถามว่าจะต้องเริ่มชีวิตใหม่อย่างไร เมื่อบ้านเรือนที่เคยตั้งอยู่ถูกเปลี่ยนสภาพเป็นซากปรักหักพังจนแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิม บางจุดราบเป็นหน้ากลอง เนื่องจากได้รับผลกระทบจากการบุกโจมตีและปะทะกันของกองกำลัง จนบางครอบครัวเปิดเผยว่าจะกลับไปเพราะเหตุใดในเมื่อไม่มีบ้านหรือสิ่งใดหลงเหลืออยู่แล้ว ข้อมูลจากดาวเทียม UNOSAT ของสหประชาชาติระบุว่าโครงสร้างพื้นฐาน 2 ใน 3 หรือกว่า 170,000 หลังในฉนวนกาซาได้รับความเสียหาย ซึ่งคิดเป็นประมาณ 69% ของโครงสร้างทั้งหมดในฉนวนกาซา เมื่อเทียบกับก่อนเกิดสงครามรอบล่าสุด รายงานของ UN และธนาคารโลกประเมินความเสียหายของโครงสร้างพื้นฐานเป็นมูลค่ารวมกว่า 18,500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งส่งผลกระทบกับที่อยู่อาศัย การค้า อุตสาหกรรม และสวัสดิการที่จำเป็น เช่นการศึกษา สุขภาพ และพลังงาน เครือข่ายถนนอย่างน้อย68% สถานที่ราชการกว่า 200 แห่ง โรงเรียนและมหาวิทยาลัย 136 แห่ง มัสยิด 823 แห่ง และโบสถ์ 3 แห่งถูกทำลาย โรงพยาบาลส่วนใหญ่ได้รับความเสียหายจากความขัดแย้ง จนประสิทธิภาพการรักษาผู้ป่วยลดลง ขณะที่ทรัพยากรในพื้นที่พบว่าเหลือแหล่งน้ำไม่ถึง 1 ใน 4 พื้นที่เกษตรกรรมแหล่งอาหารสำคัญหายไปกว่าครึ่ง ทั้งสวนผลไม้ พืชไร่ และแปลงผัก แกะกว่าครึ่งหนึ่ง วัว 15,000 ตัว ซึ่งคิดเป็นเกือบทั้งหมดถูกฆ่าหรือตายจากสงคราม ซ้ำเติมภาวะอดอยากของประชาชน จากสิ่งที่หลงเหลือในสงครามความขัดแย้ง มีการประเมินแผนฟื้นฟูฉนวนกาซาให้กลับมาเป็นพื้นที่ใช้ชีวิตของชาวปาเลสไตน์อีกครั้ง จะต้องใช้เวลาถึง 21 ปี ในการจัดการกับเศษซากสิ่งก่อสร้างกว่า 50 ล้านตัน และใช้งบประมาณสูงถึง 1,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อีกด้านหนึ่งภายใต้ซากปรักหักพัง ยังมีผู้เสียชีวิตกว่า 10,000 คนที่ต้องจัดการระหว่างการปรับปรุงพื้นที่ด้วย ส่วนการสร้างที่อยู่อาศัยทดแทนในฉนวนกาซาขึ้นมาใหม่ จะต้องใช้เวลาอย่างน้อยจนถึงปี 2040 หรืออาจนานกว่านั้นหลายสิบปี หากมีข้อติดขัดระหว่างดำเนินการ เช่นงบประมาณไม่เพียงพอ หรือเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน นอกจากนี้สงครามยังทำให้การพัฒนาในฉนวนกาซาล่าช้าไป 69 ปี ระหว่างนี้ต้องมีการสร้างที่พักฉุกเฉินรองรับผู้คนมากกว่า 1,800,000 คน จนกว่าจะมีการก่อสร้างบ้านเรือนถาวรแล้วเสร็จ และต้องสร้างที่อยู่อาศัยอย่างน้อย 245,123 หน่วย เพื่อให้เพียงพอกับประชาชน แม้สถานการณ์ในพื้นที่จะยังคงไม่แน่นอน จากข้อตกลงหยุดยิงและการแลกเปลี่ยนตัวประกันเป็นเดิมพัน แต่อีกด้านหนึ่ง การฟื้นฟูคุณภาพชีวิตและสภาพจิตใจของผู้ประสบภัยสงครามก็เป็นเรื่องสำคัญ นี่คือโจทย์ที่หน่วยงานช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และองค์กรระหว่างประเทศกำลังเร่งหาทางออก พร้อมกับคำถามว่าจะมีใครเข้ามาช่วยเหลือเพิ่มเติมหรือไม่ ธรณินทร์ เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน